สวัสดีค่ะ ปิ่นปานพิชามณชุมพลค่ะ ตอนนี้อยู่ในกลุ่ม PPICF ค่ะ แล้วก็รับใช้อยู่ในทีมแวมค่ะ ปิ่นมารู้จักพระเจ้าได้ผ่านทางคุณพ่อค่ะ เมื่ออายุประมาณ 8-9 ขวบเนี่ย คุณพ่อพาปิ่นไปโบสถ์ใกล้ๆบ้านค่ะ ตอนนั้นไปกับพี่ชาย ตอนนั้นต้องบอกเลยว่าปิ่นไม่ได้เชื่อพระเจ้าด้วยตัวเอง และละวีก็ไม่ได้เรียนสม่ำเสมอค่ะ และตอนนั้นคิดแค่ว่าทุกๆวันอาทิตย์เนี่ยพ่อจะต้องพาเราไปโบสถ์ค่ะ โตขึ้นนะคะ ปิ่นก็พบว่าตัวเองมีมุมที่ค่อยๆงอกขึ้นมาค่ะ คือความไม่มั่นใจในตัวเอง ปิ่นไม่กล้าที่จะทำนู่นทำนี่ ปิ่นจะกังวลถึงอนาคตตลอดเวลาเลย ผลคือปิ่นอยู่ในจุดเดิม แล้วมันทำให้หลายครั้งเองปิ่นรู้สึกดิ่งกับตัวเองค่ะ ไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วก็ไม่กล้าออกไปทำสิ่งใหม่ๆ เพียงเพราะกลัวมันจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น กลัวว่าจะออกมาไม่ดีค่ะ แล้วก็ปิ่นจำได้ว่ามีครั้งหนึ่งปิ่นมองตัวเองหน้ากระจกค่ะ แล้วก็ร้องไห้ออกมา มันเป็นความรู้สึกที่ไม่ชอบตัวเองนะตอนนั้นที่เป็นอยู่เลย อาจจะเป็นเพราะความกดดันในตัวเองหรือหลายๆอย่าง ทั้งๆที่ ปิ่นรู้ตัวเองมาตลอดนะคะว่าปิ่นอยากทำอะไร ปิ่นอยากเป็นอะไร แต่มันมีจุดหนึ่งที่เข้ามาเปลี่ยนความคิดของปิ่นเอง แล้วก็เข้ามาเปลี่ยนสภาพจิตใจของปิ่นเอง มันเหมือนเป็นตัวฉุดไม่ให้ปิ่นไปถึงเป้าหมายที่ปิ่นตั้งไว้ ซึ่งตอนนั้นเองปิ่นทำอะไรปิ่นก็ไม่มีความสุขเลยค่ะ ไม่มีสันติสุขในตัวเองเลย ทั้งๆที่เราทำในสิ่งที่เราชอบแล้วก็เคยแฮปปี้กับมันนะคะ ปิ่นขอบคุณพระเจ้าค่ะที่ความรู้สึกเหล่านี้มันค่อยๆหายไปอย่างช้าๆ ตั้งแต่ปิ่นตัดสินใจที่จะถ่อมใจลงแล้วก็ใช้เวลากับพี่เลี้ยงโดยหนึ่งต่อหนึ่งซึ่งก็คือพี่ต่ายค่ะ ปิ่นขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าส่งพี่ต่ายมาให้มาเป็นพี่เลี้ยงของปิ่น หลายประสบการณ์ที่ปิ่นเจอคือบางประสบการณ์เนี่ยพี่ต่ายเนี่ยเจอมาก่อนปิ่นผ่านมาก่อนปิ่นทำให้พี่ต่ายเองเนี่ยเข้าใจความรู้สึกปิ่น ปิ่นเองค่อยๆที่เรียนรู้ค่อยๆเติบโตขึ้นมากๆ ผ่านการที่เราเข้ามาใช้เวลากับพี่เลี้ยงของเรา ผ่านการสามัคคีธรรมกับพี่น้องในแคร์ของเรา มันเหมือนเราค่อยๆได้รับการเปลี่ยนแปลงให้เป็นดีขึ้นเรื่อยๆ ปิ่นจำได้ว่ามีครั้งหนึ่งปิ่นเองมีปัญหา และปิ่นเองรู้สึกตัวเองมืดมนแล้วก็รู้สึกแย่กับตัวเองมากๆค่ะ แต่พี่ต่ายเองเข้ามาแล้วเหมือนรู้ แล้วก็ได้ส่งข้อความมาหาปิ่นค่ะ ในคืนนั้นเราใช้เวลาคุยกันยาวนานมากๆ และ มันมีคำพูดหนึ่งของพี่ต่ายที่มันค่อนข้างที่จะแตะต้องใจปิ่นมากๆ คือพี่ต่ายบอกปิ่นว่าปิ่นรู้ไหมพระเจ้ารักปิ่นมากเลยนะ มันเหมือนพลิกชีวิตปิ่นให้กลับมาได้อีกครั้งหนึ่งเลยค่ะ ปิ่นเลยมีโอกาสได้อธิษฐานกับพระเจ้า และใช้เวลาส่วนตัวกับพระเจ้า ให้พระเจ้าเนี่ยมาเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของปิ่น และหลายๆครั้งเองปิ่นก็เรียนรู้นะคะว่าพระเจ้าตอบคำอธิษฐานของปิ่นอย่างทันเวลาเสมอเลยค่ะ หลังจากที่ปิ่นค่อยๆเดินกับพระเจ้านะคะทำให้มุมมองของปิ่นที่เคยมีมันหายไป พระเจ้าค่อยๆเปลี่ยนชีวิตปิ่นค่ะ ปิ่นได้เรียนรู้ว่าเราเป็นใครในพระเจ้า และได้รู้ว่าพระเจ้ารักปิ่นมากแค่ไหน และในวันนี้เองปิ่นก็ได้รู้อีกว่าปิ่นไม่ได้ต่อสู้เพียงลำพัง ไม่ได้ต่อสู้แล้วก็แบกรับความรู้สึกเหนื่อยหรือต้องกลัวไว้กับตัวเองทั้งหมด แต่คนที่คอยทำงานอยู่เบื้องหลังปิ่นและคอยช่วยเหลือปิ่นและมองดูปิ่นอยู่ตลอดก็คือพระเจ้าค่ะ และสิ่งที่เกิดขึ้นกับปิ่นคือวันนี้ปิ่นกลับกลายเป็นคนที่ไม่กลัวหรือกังวลกับอนาคตอีกต่อไปค่ะ ปิ่นเรียนรู้ที่จะวางใจกับพระเจ้า และออกมาทำสิ่งใหม่ๆ ที่พระเจ้าให้ของประทานกับปิ่นมา ไม่ว่าจะเป็นงานพิธีกรโรงเรียน งานพากย์เสียง การนำกิจกรรมน้องๆในค่าย หรือการร้องเพลง แล้วก็การทำเพลงกับพี่ชายของปิ่นเองค่ะ และในส่วนของงานรับใช้เองปิ่นได้มีส่วนในด้านของการคุมไฟ คุมกล้อง และสิ่งสำคัญที่สุดคือปิ่นได้ทำตามความฝันของตัวเองค่ะ คือการได้ไปเรียนต่อต่างประเทศ แต่การไปเรียนครั้งนี้คือปิ่นจะต้องหยุดเรียน1ปีนะคะ จริงๆแล้วปีนี้เนี่ยปิ่นจะต้องเข้ามหาวิทยาลัยแล้วค่ะ แต่ปิ่นเลือกที่จะไปเรียนภาษาก่อนแล้วค่อยกลับมาเข้ามหาลัยในปีหน้าค่ะ นี่คือสิ่งที่ปิ่นรับรู้มาโดยตลอดนะคะว่าพระเจ้ากำลังใช้ปิ่นให้ทำบางอย่างอยู่ และปิ่นเองนะคะก็อยากจะพัฒนาภาษาที่ปิ่นชอบอยู่แล้วด้วย ซึ่งเส้นทางนี้ที่ปิ่นจะไปอะค่ะ มันจะต้องผ่านหลายขั้นตอนมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินการขอวีซ่า การตรวจร่างกายหรือเอกสารต่างๆ จริงๆ ปิ่นพบอุปสรรคในช่วงของการดำเนินเอกสารด้วยนะคะ แต่ท้ายสุดแล้วพระเจ้าก็รับรองและคลี่คลายปัญหาของปิ่นทุกอย่างเลยค่ะ ให้อย่างทันเวลา และทำให้ปิ่นเนี่ยได้เรียนภาษาเป็นสถาบันหนึ่งค่ะ ในเมืองเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลียค่ะ เป็นระยะเวลา 6 เดือนค่ะ แต่ตอนนี้เองปิ่นก็ต้องรอวีซ่าก่อนค่ะ ตอนนี้ต้องรอสถานทูตที่จะออกวีซ่าให้ปิ่น แล้วก็วีซ่าปิ่นออกเมื่อไหร่ปิ่นก็จะต้องบินเลยค่ะ พี่น้องคะ ใครจะคิดว่าจากเด็กที่อยู่ในมุมมืดๆไม่กล้าที่จะทำอะไรกลับกลายมาเป็นปิ่นที่จะต้องไปเรียนต่อต่างประเทศคนเดียว ไปเริ่มต้นใหม่ไปใช้ชีวิตในที่ที่เราไม่เคยไป ซึ่งปิ่นรู้ว่าปิ่นไม่ได้เดินเพียงลำพังค่ะ แต่ปิ่นมีพระเจ้าที่จะไปกับปิ่นในทุกๆที่ที่ที่ปิ่นไป แต่ปิ่นเองก็ไม่รู้นะคะว่าการไปเรียนต่อต่างประเทศคนเดียวของปิ่นครั้งนี้เนี่ยมันจะได้รับประสบการณ์มามากน้อยแค่ไหน แต่ปิ่นเชื่อว่าประสบการณ์ทางปิ่นกับพระเจ้าเนี่ยจะต้องเพิ่มมากขึ้นแน่นอนค่ะ วันนี้ปิ่นเองก็มีข้อพระคัมภีร์หนุนใจพี่น้องนะคะ อยู่ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 31 ข้อที่ 8 ค่ะ บอกว่าผู้ที่เสด็จไปข้างหน้าท่านคือพระยาเวห์พระองค์สถิตอยู่กับท่าน พระองค์จะไม่ทรงปล่อยให้ท่านล้มเหลวหรือทอดทิ้งท่าน อย่ากลัวและอย่าขยาดเลย ปิ่นอยากจะหนุนใจพี่น้องนะคะ ใครที่กำลังมีความรู้สึกแย่ๆกับตัวเองเหมือนกับปิ่นเนี่ย ให้พี่น้องเนี่ยที่จะเลือกเข้าหาพระเจ้าเลยค่ะ แล้วก็บอกกับพระเจ้าไปเลยว่าเราอยากจะได้รับการเปลี่ยนแปลงตัวเราตรงไหน เพราะถ้าเราเองให้ความร่วมมือกับพระเจ้าเนี่ย ปิ่นเชื่อว่าสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยจะต้องเป็นสิ่งที่สำเร็จแน่นอนค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ